กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EROSchanel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับรายการเรื่องแบบนี้มีจริงๆด้วยเหรอ EP น่าจะที่4นะครับผม ก็หลายๆคนนะครับผมก็มีปัญหาเรื่องความรักนะครับแล้วก็เรื่องส่วนตัวนะครับก็มีแบบ ทักมาพูดคุยกับผมบ้างนะครับผมก็ มีบางคนนะครับที่ถามว่าเฮ้ยพี่ ทำไมพี่ต้องยกตัวอย่างแบบปัญหาชีวิตของพี่มาพูดกับกระทู้ด้วยคือผมจะบอกว่า เรื่องที่เขาตั้งกระทู้นะครับผมส่วนมากกับผมผ่านมาหมดแล้วนะครับผมก็เลยเอาเรื่องของผมเนี่ยมาเปรียบเทียบนะครับผมแต่ไม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมเคยผ่านมาแล้วผมก็โอเคเอามาแบบ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่มีประสบการณ์นะครับแล้วผมมาทำคลิปเนี่ยผมทำไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์เลยนะครับแต่เรามาทำคลิปปัญหาชีวิตแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ เอาการเปรียบเทียบเนี่ยน้อยลงแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ทักมาถามนะครับว่าทำไมต้องเอาเรื่องส่วนตัวมาแบบเปรียบเทียบด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกระทู้แรกกันก่อนนะครับว่าเจ้าของกระทู้เขาพูดถึงอะไรนะครับผมโอเคครับสำหรับกระทู้แรกนะครับเขาบอกว่า แอบชอบเพื่อนผิดมากไหมนะครับผม เขาบอกว่าผมอยู่กับเพื่อนคนนี้มาตั้งแต่ม.ต้นนะครับผมเมื่อก่อนเคยชอบครั้งหนึ่งตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆอยู่ห้องด้วยกันนะครับแต่ก็เลิกชอบเพราะหลังจากนั้นก็รู้จักกันและก็กลายมาเป็นเพื่อนกันนะครับ แต่พอเวลาผ่านมานานนะครับจบปีการศึกษาทุกคนต่างแยกย้ายกันไปเรียนแต่ผมกับเพื่อนก็มักจะนัดเจอกันเที่ยวด้วยกันตลอดนะครับผมแต่บางครั้งก็รู้สึกดีกับเพื่อนแต่ก็พยายามไม่คิดนะครับแต่ก็คิดมาแบบนั้นตลอดนะครับผมมาเที่ยวด้วยกันกับเพื่อนอีกหลายๆคนยังพอที่จะไม่คิดอะไรมากนะครับแต่พอไปไหนด้วยกัน2คนทุกครั้งก็อดคิดไม่ได้นะครับทุกครั้งที่ผมและเขามีปัญหามักจะทักหากันก่อนทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือเขานะครับมีอะไรคุยกันปรึกษากันตลอดนะครับจนวันนึงนะครับคิดว่าถ้าเราคบกันและต่างคนต่างรู้นิสัยกันของกันและกันนะครับถ้าเราทั้งสองคนคบกันทุกอย่างจะดีมากกว่านี้ไหมนะครับและถ้าเราสองคนเลิกลากันไปความเป็นเพื่อนของเราสองคนจะยังเหมือนเดิมไหมรู้จักกันมา6ปีรู้ทุกอย่างที่เพื่อนบางคนไม่รู้เวลาไปเที่ยวก็ชวนกันทุกครั้งที่ได้ไปนะครับผมจึงตั้งคำถามทุกครั้งว่าถ้าเราคบกันทุกอย่างมันจะดีกว่านี้ไหมถ้าเราคบกันนะครับอยากก้าวข้ามคำว่าเพื่อนมาเป็นแฟนนะครับแต่ก็มักจะมีเส้นบางๆที่เรียกว่าเพื่อนนะครับผมอยากจะถามเพื่อนๆว่าเคยเจอแบบนี้กันไหมและทำยังไงและแก้ปัญหากันยังไงครับผม #friendzone นะครับอันนี้นะครับผมเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ก็มันอดเปรียบเทียบไม่ได้เนาะผมก็เคย ชอบเพื่อนคนหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็รู้จักกันมาเกือบ15 ปีได้นะครับเพื่อนคนนี้ก็คือรู้จักกันตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ผมกับเขาเนี่ย อันนี้คือตอนเด็กเนาะผมกับเขานะครับเวลาที่มีงานวัดนะครับหรือว่ามีแบบเทศกาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือสงกรานต์หรือเทศกาลลอยกระทงคือตอนนั้นนะพวกเรายังไม่มีแฟนกันนะครับผมอะไปกับเขาทุกครั้งเลยนะครับเขาก็จะแบบโทรมาเฮ้ยวันนี้เราไปลอยกระทงกันไหมเฮ้ยวันนี้ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนวะเฮ้ยปีใหม่นี้เขาดาวด้วยกันไหมแบบกางเต็นท์บ้านเราอะไรเงี้ยคือผมก็เลย เพื่อนคนนี้แม่งโคตรดีนะครับผมแต่ถามว่าชอบ แล้วอยากก้าวข้ามคำว่าเป็นเพื่อนนะครับผมคือส่วนตัวของผมนะผมคิดว่า เรื่องพวกนี้นะครับเราบอกไปตรงๆดีกว่านะครับแล้วผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับถ้าสมมุติว่าผมแอบชอบเพื่อน ไม่ต้องสมมุตินะครับถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งนะครับผมพูดว่าเอ้ยมึง เราชอบ เองว่ะอะไรเงี้ยครับขออภัยในคำหยาบนะครับ ผมจะพูดออกไปเลยแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้บอกครับเพราะว่าเขาก็มีแฟนเขาอยู่แล้วนะครับผม คือถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งผมพูดออกไปในตอนที่เขาโสดนะครับบอกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราอ่ะชอบแกตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะตั้งแต่ที่เราแบบรู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้น่าจะประมาณ20ปีแล้วนะครับก็ยังไม่ได้เลิกคบกับเพื่อนคนนี้เนาะนะครับ ก็ผมมาอยู่กับเขาใช้ชีวิตร่วมกันอ่ะประมาณ15ปีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปทำงานเนาะ แล้วทีนี้นะครับผม คือผมก็จะบอกเขาตรงๆไปเลยครับว่าเอ้ยเราชอบเธอนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ชอบแบบเพื่อนเราชอบแบบแฟนชอบกันอะแบบคบกันเป็นแฟนอะอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคำตอบมันออกมาคือมันแบบเหรียญมันมี2ด้านนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเฮ้ย เรา ว่าเราอะเป็นเพื่อนกับแกดีที่สุดแล้ว เราอย่าก้าวข้ามแบบตรงนี้เลยอะไรเงี้ยเราไม่อยากเสียเพื่อนอะไรคือมันเคยมีนะครับผม คือเขาก็จะตอบมาประมาณนี้เนาะผู้หญิงนะครับ เราก็จะบอกว่าอ๋อโอเคเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะอะไรเงี้ยครับคือถ้าเรามีอะไรในใจนะครับเราพูดออกไปตรงๆเลยนะครับผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงนะครับก็ค่อยลุ้นกันอีกทีนึงนะครับแต่บางทีนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่พูดแล้วเขาอ่ะก็รู้สึกกับเราเหมือนกันนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นการอึดอัดกันทั้งสองคนนะครับว่าเอ้ยผู้หญิงก็ชอบเราเราก็ชอบผู้หญิงอะไรเงี้ยทำไมเราไม่บอกกันตรงๆอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราชอบใครนะครับผมแนะนำให้บอกไปเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าบอกไปแล้วเขาบอกเฮ้ยทำไม แกถึงรู้สึกอย่างนี้ทำอย่างนี้กับเราอะไรเงี้ย คือเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเราแค่ชอบแกรักแกแต่ถ้าเกิดว่าแกไม่รับรักเราเราก็ขอเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหมแล้วก็ลืมเรื่องที่เราพูดเมื่อกี้ไปซะเราแค่อยากบอกความในใจของเราออกไปให้แกฟังเฉยๆว่าเราชอบแกแต่ถ้าแกไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรเราก็แบบเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนั่นแหละมีอะไรก็เล่าสู่กันฟังแต่หลังจากนั้นนะครับความรู้สึกมันจะต่างไปเลยนะครับผมจากที่แบบเฮฮาปาร์ตี้นะครับแต่มันก็จะแบบ แค่บางเรื่องนะครับที่จะมาเล่าให้เราฟังอะไรเงี้ยคือก็เคยมีอยู่ครั้งนึงนะครับแต่ก็ไม่อยากไปลงลึกตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมีอะไรเราบอกกันไปเลยนะครับผมกระทู้ต่อมานะครับเขาบอกว่าผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงทำงานเก่งหรือคะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของผมนะครับสำหรับตัวผมแล้วนะครับผมรู้สึกว่าผู้หญิงทำงานเก่งมันดีมากเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เหมารวมทุกคนนะครับ คือผู้หญิงบางคนนะครับคืองานก็ไม่เอาเรียนก็ไม่เอา อะไรก็ไม่เอาคือชอบแบบสังสรรค์ปาร์ตี้มากกว่าผู้ชายเหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่ได้เหมารวมทั้งหมดนะผมหมายถึงบางคนนะครับผม คือบางคนเขาจะบอกว่าเอ้ยไม่ขี้เกียจทำงานว่ะแต่อยากมีเงินใช้อ่ะทำอะไรดีวะอะไรเงี้ยแบบขายของออนไลน์ไหมพอขายของออนไลน์ปุ๊บอ้าว ไม่เอาอะขี้เกียจเบื่ออะไรเงี้ยครับคือมันจะมีอารมณ์อย่างนี้ประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คือผมจะเอาแค่ความคิดของผมเท่านั้นนะครับคือส่วนตัวผมอะชอบสไตล์ผู้หญิงที่แบบว่า1คือขยันทำงานนะครับ2นะครับก็คือเที่ยวกลางคืนอะเที่ยวได้นะครับอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าทุกวันนะครับผม3ก็คือมีอะไรก็บอกกันตรงๆนะครับหรือว่าอยากแบบเปิดธุรกิจร่วมกันหรือว่าทำอะไรร่วมกันเนี่ยผมยิ่งชอบมากๆเลยนะครับผมแต่สำหรับกระทู้นี้นะครับผมเขาน่าจะไปเจอผู้ชายที่แบบว่า ยังไงอ่ะ คือทำงานเก่งแต่ไม่มีเวลาให้อะไรประมาณนี้หรือเปล่าอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับคุณพยาบาลหรือคุณหมอนะครับส่วนมากนะครับเขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้เรานะครับส่วนมากเขาจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะครับก็คือชีวิตของเขาเอาไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลเลยนะครับอะไรเงี้ยอย่างบางคนนะครับอย่างเพื่อนผมนะเพื่อนผมเนี่ยขึ้นเวรก็คือเป็นเวรเช้ามันจะมีเช้าบ่ายดึกใช่ไหมเขาขึ้นเวรเช้านะครับเลิกงานประมาณ 4 โมง 5 โมงนี่แหละครับทีนี้ก็เขาต่อเวรบ่ายต่อเลยนะครับก็เลิกงานประมาณเกือบๆ 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยครับ แล้วทีนี้เขาก็นอนเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็มาตื่นมาแล้วเขาก็ไปอีกครับแล้วบางทีนะครับเขาแบบทำงาน1สัปดาห์มี7วันใช่ไหมครับเขาทำงานไปแล้ว9วันอะไรเงี้ยครับเขาไม่ได้หยุดเลยนะครับแต่พอเขาได้หยุดนะครับเขาจะหยุดประมาณแบบ 1-3 วันอะไรเงี้ยครับหรือไม่ก็หยุดยาวไปเลย1อาทิตย์อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเป้าหมายที่จะไปหรือว่าแบบอีเวนท์ที่เขาจะทำอะไรเงี้ยคือเขาจะไม่หยุดเลยนะครับพยาบาลนะครับผมคนคนนี้นะครับอาจจะไปเจอผู้ชายที่แบบว่าสำหรับผู้หญิงคนนี้ก็แบบ งานมากกว่ามีเวลาให้อะไรเงี้ยหรือเปล่านะครับผู้ชายก็เลยไม่ชอบนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณหมอด้วยกันนะครับหรือว่า ทำงานข้าราชการเหมือนกันนะครับอย่างเช่นตำรวจทหารอะไรเงี้ยครับแล้วไปจีบพยาบาลเนี่ยครับอันเนี้ย คือจะแบบต้องทนให้ได้นะครับว่าเขาไม่มีเวลาให้เรานะอะไรเงี้ยครับบางคนนะครับเวรดึกนะครับแต่ก็ต้องมาเข้ากะบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ไม่มีเวลาเที่ยวกับเราแล้วอะไรเงี้ยครับเขาน่าจะไปเจอผู้ชายแบบนั้นหรือเปล่าสำหรับผมนะครับผมคือผมก็ชอบนะครับที่เป็นพยาบาลเนาะคือหนึ่งแล้วครับคือเขาไม่มีเวลาเที่ยวกลางคืนแน่ๆนะครับยกเว้นวันไหนที่เป็นวันหยุดยาวของเขานะครับเขาก็อาจจะแวะไปบ้างนะครับหรือว่า ผู้หญิงที่แบบว่าขยันเก็บเงินขยันทำมาหากินอะไรเงี้ยคือผมชอบมากๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมกระทู้ต่อมานะครับเขาบอกว่าสวัสดีค่ะทุกท่านอยากบอกอะไรถึงแฟนเก่านะครับคนคุยเก่านะครับคนเคยคบกันบ้างไหมคะนะครับระบายความรู้สึกแบบไม่ระบุตัวตนค่ะสำหรับเจ้าของกระทู้ขอบอกว่ายินดีด้วยนะฉันอยู่ได้แล้วขอให้สนุกกับการเดินทางค่ะ สำหรับผมนะครับอันนี้ก็เหมารวมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าหรือว่าคนที่เคยคบกันมานะครับ คือผมจะแบ่งเป็นอยู่2อย่างนะครับก็คือคนคุยเก่านะครับแล้วก็แฟนเก่านะครับ สำหรับคนคุยเก่านี่คือผม มีคนคุยก็ค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้ก็ขออนุญาตหลงตัวเองนิดหน่อยนะครับก็มีคนคุยค่อนข้างเยอะเมื่อก่อนนะไม่ใช่ช่วงนี้นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยคือผมจะบอกว่าเมื่อก่อนนะผมฮอตมากนะครับผมอันนี้ขออนุญาตลงตัวเองเลยนะครับก็คือคนคุยเก่าของผมเนี่ยจะมีอยู่คนนึงนะครับตอนนี้เขาเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับผมก็อยู่ใกล้ๆผมนี่แหละนะครับแต่ผมไม่มีเวลาที่แบบจะไป คุยกับเขาหรือว่าแบบ ทักหาเขาชวนเขากินข้าวนะครับก็ไม่กล้าเนาะเพราะว่าตอนนั้นเราก็เลวในระดับหนึ่งนะครับ คือผมอยากจะบอกว่า สำหรับคนคุยเก่าอยากจะบอกว่าผมขอโทษนะครับที่ช่วงนั้นที่ผมแบบ ทำตัวไม่ดีนะครับผมก็คือคุยกับเขาแล้วผมก็ไปคุยกับคนอื่นแล้วก็คุยกับแบบไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็นสายดื่มอยู่แล้วเนาะก็คือไปร้านเหล้าอะไรเงี้ยผมก็คุยกับผู้หญิงอื่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับก็ มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมถ้าถามว่า เราผิดไหมนะครับคือเราไม่ผิดเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีแฟนเขาก็แค่คนคุยนะครับอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ คือเราไม่ได้ระบุสถานะนะครับว่าเป็นแฟนนะครับคือเราจะคุยกับใครก็ได้เนาะผมจะคุย1คน2คน3คน4คนก็ได้นะครับผม แต่นะครับผมสถานะคนคุยที่คุยกันมานานจนถึงขั้นที่ใกล้จะคบแล้วนะครับแต่เราไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นหรือผู้ชายคนอื่นนะครับผม อันเนี้ย เราต้องคิดแล้วนะครับว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้ชีวิตกับเขามานานแค่ไหนแล้วเราก็ผ่านอะไรกับเขามานานแค่ไหนแล้วแต่คุณก็ยังเล่นไปเรื่อยๆแต่ถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งคุณกับเขาเลือกที่จะคบกันนะครับผมแล้วคุณยังทำตัวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วนะครับผมสำหรับคนคุยเก่าก็อยากจะบอกแค่นี้นะครับแต่สำหรับแฟนเก่านะครับคือผมเป็นคนหนึ่งที่มีแฟนแล้วผมจะไม่ยุ่งกับผู้หญิงอื่นเลยยกเว้นเพื่อนผู้หญิงนะครับ ที่เป็นเพื่อนนะครับ คืออยากจะบอกว่าที่ผ่านมานะผมไม่เคยทำให้เขาเสียใจเลยแต่ทำไมเขาเป็นคนที่ทำให้ผมเสียใจนะครับ ผมไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงให้เขาปวดหัวนะครับและ ผมไม่เคยแบบไปดื่มไปเที่ยวหลังจากที่ผมแบบมีแฟนมาเนาะผมก็ปล่อยตัวทิ้งตัวนะครับก็คือจากที่แบบฮอตๆอยู่ก็คือดับไปเลยนะครับก็คือทิ้งตัวนะครับปล่อยตัวเนาะ ผมก็อยากจะบอกครับว่าเส้นทางนะครับมันไม่ได้จบเพียงแค่นั้นนะครับผมคุณยังจะเจอผู้ชายที่ดีหรือเลวนะครับผมก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับว่า เนี่ยสักวันหนึ่งคุณต้องเจอคนที่มีนิสัยเหมือนคุณและ ถ้าสมมติว่าเขาทำให้คุณเหมือนกับที่คุณทำให้เรานะครับคุณจะรู้สึกเจ็บแค่ไหนหรือว่าคุณจะไม่เจ็บเลย ก็รอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักเดียวนะครับอันนี้ก็ ขอลงตัวเองนิดนึงนะครับผมก็ไม่นิดแหละก็เยอะนะครับผมคือความรู้สึกของผมนะครับ ผมมีเหตุผลนะครับคือผมมีแฟนก็จริงนะครับแต่ผมจะไปมีคนอื่นอีกทำไมนะครับผมถ้าเกิดว่าผมจะไปมีคนอื่นทำไมผมไม่ลดสถานะจากแฟนมาเป็นคนคุยหรือเป็นเพื่อนสนิทนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอนะครับแล้วค่อยมามีแฟนดีกว่าเนาะสำหรับใครนะครับที่ มีแฟนอยู่แล้วนะครับแล้วอยากจะเล่นนะครับผมแนะนำนะครับให้ลดสถานะลงมานะครับเอาแบบห่างกันสักพักก่อนไหมหรือว่าแบบลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนสนิทไหมนะครับแล้วคุณก็ไปเล่นเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ทำร้ายจิตใจของทั้งสองฝ่ายเนาะ ประมาณนี้นะครับผมกระทู้ต่อมานะครับเขาบอกว่าผมควรแก้ปัญหาชีวิตคู่ introvert extrovert ยังไงครับ อธิบายก่อนนะครับผม introvert ก็คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบเข้าสังคมนะครับโลกส่วนตัวสูงมากๆนะครับผมแล้วก็รักใครแบบยากมากแต่ถ้าเกิดว่าเขาได้รักแล้วนะครับก็คือเขาจะจริงจังกับคนคนนั้นมากนะครับส่วน extrovert นะครับก็คือเป็นคนที่แบบfriendly นะครับเข้าคนง่ายนะครับอะไรประมาณอันนี้คือที่ผมรู้มานะครับผม เจ้าของกระทู้บอกว่าผมคบกับแฟนมา3ปีกว่าๆครับเป็นความสัมพันธ์แบบ introvert extrovert นะครับตลอดที่คบกันมา3ปีผมพยายามอยากให้เหมือนแฟนคนทั่วไปแต่แฟนแนว introvert แอบเย็นชาหน่อยๆใช่ครับผมเขาจะโลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะครับแล้วก็เย็นชาแล้วก็แบบไม่ค่อยจะอินกับอะไรนะครับแต่ผมเข้าใจแฟนที่เป็น introvert แต่ตลอดที่คบกันมา เดาอารมณ์แฟนไม่ได้เลยไม่รู้ว่าดีใจเสียใจหน้านิ่งมากเหมือนตอนวันเกิดให้ของขวัญวันเกิดครับผมจะได้คำตอบว่าดีใจจังขอบคุณค่ะ พูดแบบหน้านิ่งๆการคุยในแต่ละวันผมต้องพยายามเล่นมุกหยอดทำตัว ให้ตลกนะครับผมจะได้กลับมาคือยิ้มแบบไม่ค่อยเต็มใจนะครับผมแอบนอยหลายครั้งนะครับการหาเรื่องคุยในแต่ละครั้งนะครับเหนื่อยมากความที่เป็น introvert ผมต้องเก็บอารมณ์ข้างในผมกลัวตัวเองระเบิดลงนะครับจนผมต้องบอกถ้าเบื่อผมเดินออกได้นะแต่ผมยังรักเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ได้คำตอบมาว่ายังรักเหมือนเดิมแบบหน้านิ่งๆผมควรแก้ปัญหาควรปรับยังไงดีครับ ก็สำหรับผมนะครับก่อนที่ผมจะอ่านกระทู้นี่ครับอย่างที่ผมบอกครับ introvert คือเขาเป็นคนที่แบบว่า มีโลกของตัวเองนะครับโลกส่วนตัวสูงมากนะครับผมแล้วก็ ไม่ค่อยจะอินกับอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะอย่างที่เจ้าของกระทู้เขาบอกนะครับเขาบอกว่าเวลาแบบให้ของขวัญอะไรก็ขอบคุณนะคะแบบ ขอบคุณนะคะ คือแบบนี้นะครับผมแล้วก็เวลาที่เล่นมุกมาก็แบบ ฮ่าฮ่า ตลกดีนะอะไรเงี้ยคือเหมือนคนไม่ขำนะครับทั้งที่มุกเขาตลกมากนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะอันนี้ที่ผมยกตัวอย่างนะครับถามว่าจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับผมสำหรับตัวผมแล้วนะครับผมยังไม่เคยมีแฟนเป็น introvert นะครับแต่นะครับถ้าดูจาก เจ้าของกระทู้เล่ามานะครับ คือเราต้องรับให้ได้เนาะนะครับเพราะว่าเราเลือกเขามาแล้วนะครับเขาก่อนคบน่ะเขาก็ต้องบอกอยู่แล้วว่าเนี่ยเราเป็น introvert นะเธอจะรับได้หรออะไรคือเขาต้องบอกแน่นอนครับผม ทีนี้นะครับคุณต้องรับให้ได้เนาะแต่ถ้าคุณรับได้แล้วนะคุณต้องโอเคกับจุดนี้นะครับว่าเราเล่นมุกไปหยอดมุกไปนั่นนี่นู่นไปคือเขาไม่อินอะไรกับเราเลยล่ะครับ อันนี้คุณต้องรับให้ได้เนาะครับทีนี้นะครับอย่างที่ผมบอก คือ introvert นะเขามีโลกส่วนตัวสูงถ้าเกิดว่าเขาได้รักใครจริงๆแล้วนะครับเขาจะไม่มีข้อแม้หรือว่ามีข้อยกเว้นอะไรเลยนะครับในการ รักของเขานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้ไขก็คือควรอินกับเขานะครับอย่างเช่น เขาแบบว่าดูอันนี้เราก็เอ้ยให้แบบความสำคัญกับเขาอย่างเช่นเขาดูซีรีส์นะครับเราก็จะบอกเฮ้ยเธอซีรีส์เรื่องนี้น่าดูจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราดูด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเอ้ยดูได้สิอะไรนี่หรือว่า ก็ดูสิอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องแบบ อดนะครับแล้วก็เก็บตรงนั้นไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไหวจริงๆแล้วนะครับไม่ไหวจริงๆแล้วนะครับเราต้อง หยุดตรงนั้นนะครับแล้วก็มาคุยกันว่าเอ้ยเธอ เราเข้าใจนะว่าเธอเป็น introvert แต่เราไม่โอเคกับสิ่งที่เราได้รับมาอย่างเช่นเธอบอกว่า ฮาดีนะ ขอบคุณนะ อะไรนะคือคุณเย็นชากับเราเกินไปนะครับแต่ถ้าคุณแบบไม่โอเคหรือว่าคุณแบบว่าอยากมีโลกส่วนตัวที่เป็นคนเดียวอ่ะคุณบอกเราได้เลยเดี๋ยวเราถอยออกมาเองนะครับเพราะว่าเราไม่ไหวกับพฤติกรรมแบบนี้หรือว่าการกระทำแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าวันนี้เราอยาก happy เฮฮากับเธอมากนะครับแต่พอเราพูดไปเธอกลับแบบว่านิ่งใส่เย็นชาใส่อะไรเงี้ยเราต้องเปิดอกเปิดใจคุยกันแต่ถ้าเขาบอกก็เราเป็นอย่างนี้อ่ะ เราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเป็น introvert เราก็เป็นอย่างเงี้ย เธอจะอะไรนักหนามันจะได้คำตอบแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราลองเปิดใจคุยกันก่อนว่าจะได้คำตอบอย่างที่ผมพูดหรือว่าได้คำตอบอื่นนะครับผมเพื่อที่จะแก้ปัญหาชีวิตคู่ตรงนี้นะครับผมกระทู้สุดท้ายนะครับผมเขาบอกว่าผู้ชายคิดเห็นยังไงกับแฟนที่ไม่เช็คโทรศัพท์คุณเลยนะครับดีหรือไม่นะครับชอบหรือไม่ชอบนะครับถ้าคุณมีแฟนแล้วผู้หญิงที่เป็นแฟนคุณไม่เช็คโทรศัพท์คุณเลยรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้นะครับส่วนตัวของผมนะครับมันถามว่ารู้สึกยังไงนะครับผมรู้สึกดีนะครับ ก็เราไม่ได้มีอะไรปิดบังเขานี่ มันก็เป็น พื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยนะครับผมโทรศัพท์เนาะแต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากดูแล้วก็ให้ดูได้นะครับผมแต่ที่เขาไม่เช็คอะไรเลยก็มันก็ดีนะครับเราก็จะแบบไม่ต้องหาเรื่องทะเลาะกันอย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมให้ไปปุ๊บเขาก็จะถามว่าเอ้ย แชทแรกน้องผู้หญิงคนนี้คือใครเฮ้ยในไลน์แชทแรกใครเฮ้ยนั้นคือมันจะหาเรื่องทะเลาะกันแล้วก็จะหาคำตอบนะครับผม แต่ข้อเสียมันก็มีนะครับผมที่เขาไม่เช็คของเราเลยถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ชายเจ้าชู้หรือผู้หญิงเจ้าชู้นะครับไม่ได้เหมารวมนะครับผม อันเนี้ยเราคุยกันไปคุยไปมันจะเป็นผลเสียกับผู้หญิงหรือผู้ชายที่ไม่เช็คนะครับเราจะไม่รู้เลยว่าเอ้ยแฟนเราแอบคุยกับใครหรือเปล่านะครับผมแต่มันก็จะเป็นการที่ทำให้เราแบบคิดมากเกินไปนะครับเอ้ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรนี่นาอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าดีไหมมันมีข้อดีข้อเสียนะครับผมแต่สำหรับผมแล้วอ่ะผมรู้สึกโอเคนะครับแต่ก็ต้องถามเขาว่าเอ้ย เธอเล่นโทรศัพท์ตลอดเลยเธอติดโทรศัพท์ตลอดเลยอะไรเงี้ยเราขอดูได้ไหมอะไรแต่ถ้าเขาบอกว่าไม่ได้อะไรเงี้ยก็ปล่อยนะครับก็แสดงว่านั่นแหละครับเขานอกใจคุณแล้วนะครับผมหรือไม่ก็เขาไม่อยากให้ดูเพราะว่าความเป็นส่วนตัวของเขานะครับผม ประมาณนี้เนาะโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องแบบนี้มีจริงๆด้วยหรอนะครับผม EP ที่4เนาะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับว่ากระทู้ไหนนะครับว่าสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับผมถามว่าที่ผมยกตัวอย่างมานะครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆคือผมแบบ มันเป็นวิธีแก้ปัญหาของผมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนโอเคก็เอาไปปรับใช้กันดูนะครับว่าที่ผมพูดมาเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับผมอ๋อโอเคนะครับก็สำหรับรายการนี้นะครับก็อยากให้อยู่กับเพื่อนๆยาวๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ